สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลากระแยงนะครับเนาะ กับเบ็ดหลักนะครับเนาะ ใส่เบ็ดหลักล่าปลากระแยงครับผม กับเหยื่อไส้เดือนนะครับเนาะ ว่าสิได้บ่ ใส่ตามฮ่องเนี่ยครับ ฮ่องน้ำไหลเนี่ยครับ ฮ่องคลองระบายน้ำอยู่ติดนาเนี่ยครับผม ไป พี่น้อง ผมสิไปลงใส่เบ็ดก่อนนะครับเนาะ จั่งสิพาพี่น้องไปยามทีเดียวเลย โดยเบิ่งกันตอนยามเนาะครับเนาะ ตอนใส่ เดี๋ยวผมสิใส่ลงไปก่อนนะครับเนาะ ครับผม ไปกันเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ใส่เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ วันนี้จะลงไปยามนะครับเนาะพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันว่าสิมีหยังได้บ่เด้อครับ หากินพ้อเซียนแหพี่น้อง โอ้ย มาจังไดบ่ครับ เซียนแหก็มา พ้อเซียนแหตึกแหลงไปว่าหั่น <laughs> โอ้ย ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน นี่เด้อครับ สำหรับการใส่เบ็ดหลัก เบ็ดหลักนะครับเนาะ ใส่กะใส่ลงน้ำจังสีเลยครับ หลังแรกบ่หล่อนครับ ใส่ลงน้ำคลองน้ำจังสีครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดเบอร์น้อยนะครับเนาะ เบ็ดปลาลด แต่ก่อนตะกี้ก็เป็นใส่ปลาลดนั่นแหละครับ ที่ไปที่มาของเบ็ดหลัก แต่เดี๋ยวนี้ปลาลดมันบ่ค่อยมีครับ โอ้ หล่อน ปลาลดมันบ่มีนะครับ แทบบ่เห็นเลยครับ แทบบ่เห็นปลาลดเลย ขี้เดียนหมู่นี่คือหล่อนดีแท้น้อยเนาะ มันพลอยบ่นี่ มาแล้วครับ โอ้ย หล่อน กินเร็วโพดดอก เบิดแล้วมันก็ถืกแต่รอบแรกมันก็ <coughs> เซาถืกแล้ว ไปละ มาแล้ว โอ้ย ลูกอ๊อด โอ้ <laughs> เอา เก็บเล็กผสมหน่อย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว อีหี โอ้ย ลองเด็ดเหยื่อสั้นๆ ลองเบิ่งกัน เฮ้ย เนี่ยได
นี่กำลังเก็บอยู่นี่
โอ้ อ่อมปลาไหล เด็ด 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 ไง <laughs> เบิ่งตัวปลาเนี่ย เออ ว่าน่ะเสียงฮ้อง เอ้ย อลังการ
ปลามันมีอยู่ดอก แต่ว่าตึกลงไปแล้วมัน น้ำมันจะลาบแหม
มีอยู่ติเดินคือ
นี่แหล้ว คือมันใบมันนี่แหล้ว
ยามยางคือเป็นเปลี่ยน
แม่นเหรอ ยามยาง สิงมบ่ สิตึกสิงม
บ่
แหได้ลังสองลังสี่
บ่กิน
ให้เฝ้าเลย
<laughs> บ่ บ่ ใส่ถุงมือเอานำตัว
ใส่ถุงมืออยู่ แต่เวลาเขาปลดก้างมันแหม มันของแหนแหม โอ้ย หกก็หก
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงครับ ยังเหลือเวลาอีกหลายครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เออ โอ้ เขาเลิกแล้วเพิ่นนี่ เอา เขาบ่เลิกก็คือสิบ่อยู่เนาะ โอ้ ปากเราหน่อยๆ ตัวนี้เนาะ เบ็ดเบอร์ใหญ่โพดบ่ อ๋อ มันด้านยังสีบ่อยากหลุดนี่หั่น มาแล้วครับ มาแล้ว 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 อี หลุดซะ ทำเวลาจักหน่อยครับ อันนี้สิยามกลับคืนไปเลยนะครับเนาะ เพราะว่าตามที่มาหย่อนเบ็ดเมื่อวานนี้รู้สึกว่ากินเร็วครับ กินเร็ว ถิ่มลงก็คือกินเลยครับ อ่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ข้างล่าง เอา ขี้นกดิ น่ะ น่ะ เอาแล้วครับ ยามถอยหลัง ได้การนะครับ ตำแกงใส่หน่อไม้ส้มดีๆ นี่ครับ ตัวปลา โอ้ กินเข้าเลิกครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เห็นตัวแล้วครับ โอ้ย กว่าจะได้แต่ละตัวพี่น้อง โอ้ย กินมินๆ เดิน เบ็ดมันเบื่อใหญ่โพดให้ได้น้อยนะ ขุดไส้เดือนมาผิดชนิดแล้ว เฮ้ย ไปเกาะอะไรอย่างนั้นนะ โอ้ย ตัวนี้ มื้อนี้ก็ตัวน้อยอีก ซิดคักซิดแน่หลายจนว่าเบ็ดเกาะข้างครับ <laughs> ซิดเหยื่อ โอ้ย คันได้ไซส์นี่มั้งนะ ไซส์นี่ไปใส่เบิด โอ้ย คันได้แต่ไซส์นี่คือสิแจ๋วเลยครับนี่ เอา มาแล้วครับ มาแล้วครับ เออ เอาล่ะ มา พอหีบบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> เป็นใบขามอ่อนงามๆ พี่น้อง โอ้ย ยามทางพี้ลงไปแล้วก็กู้ขึ้นมาเลยครับมัน นี่พี่น้อง โอ้ย มีปลานะครับ มื้อนี้บ่ปานใดนะครับเนาะ ครับ ปลาแยงครับ ร่อนดีครับ ร่อนดี คนขี้ไก่เดือนมาผิดชนิด เอา ลุ้นพี่น้องลุ้น เอา เดี๋ยวสิไปหาสำรวจซี่ลองเบิ่งนะครับเนาะ หาสำรวจหมายซี่ลองเบิ่ง ฟังคลื่นนะครับเนาะ แต่ท่าหาดท่าหยัง อ้าว ก็ดีนะฮะ กากซากเลย ไปเบิ่งท่าหาดนะครับเนาะ ซี่กับรุ่นพวกปลาขาว ปลาขาว ปลากระแยงคือกันเนี่ย ปลาขาว ปลากระแยง ปลาลังบัก ปลากระทิง แต่ว่าบ่ได้ไปสำรวจเบิ่งจักเทื่อพี่น้อง เป็นจั่งใดบุ เอา โอ้ เกี่ยวคักเกี่ยวแน่แท้ เอา เอา อยู่ครับ อยู่ ไหนล่ะ สมดิน มา ดี อึด อึด มา เอาละครับ สงสัยเงียบแหครับ ว่างหันตื่นแหบ่ว่างหัน ฮึด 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 มือ มาซะโดยดี ใบบักขามอ่อนต้องมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ <laughs> โอ้ย มันสิบ่ได้แต้มง่ายพี่น้อง บ่ได้กรรไกรถิ่มลงมานำเด้อ มา มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ แซงเจ้าของ เก็บเล็กผสมน้อยครับ พี่ว่ามันอุด ไง ลงมาทางล่างก็สีคือๆ ครับ มา มาเลย นี่ใส่เบ็ดจ่อกันนะครับเนาะ มา น่าจะได้พอต้มแล้วล่ะครับ ฮึด ฮึด มาครับ โอ้ ไซส์นี่ ไซส์นี่น่ารักครับ ไซส์นี่น่ารัก โอ้ บักเลิกเลย น้องเอ้ย ออกได้ปะเนาะ ออกได้ละ โอเคครับ โอเคครับ ได้ขี้ไก่เดือนออกมานำ <laughs> ขั้นตอนการเฮ็ดกินก็ต้อง มาพี่น้องเบิ่ง เอาละพี่น้อง โอเคแล้วครับ เริ่มโอเคแล้วครับ มื้อนี้ปลากระแยงล้วนๆ เลยนะครับเนาะ บ่มีปลาอื่นปนเลยครับ นี่เนี่ยก็น่าจะได้ประมาณใกล้จะครึ่งโลแล้วล่ะครับ คาดว่า สะสมแต้มไปเรื่อยๆ พี่น้อง บัดทีนี้ผมสิสรุปตอนกลับบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ บัดนี้ผมสิยุติการถ่ายทำก่อนนะครับเนาะ กล้องก็สิเบิดแบตแล้ว ไปเบิ่งกันอยู่เฮือนครับ โอ้ ผักหอมน้ำพี่น้อง ไปเบิ่งกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึง อ่ะเนาะ ครับผม ตอนนี้เข้าบ้านแล้วเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก้นขี้ไก่เดือนไปผิดสูตรครับ <laughs> ก้นขี้ไก่เดือนแดงไปมันพลอยนะครับเนาะ มันหล่อน โอ้ มันดึงน้อยเดียวมันก็ขาดแล้วครับ มันต้องเอาขี้ไก่เดือนง่อย ขี้ไก่เดือนดำเนาะพี่น้อง มันจังสิบ่ค่อยหล่อนเนาะครับเนาะ โอ้ มื้อนี้ผิดพลาดแล้วครับ ผิดพลาดแล้ว เบ็ด 30 คันเนาะครับเนาะ ยามสามเที่ยว บ่ไหวครับมื้อนี้ ผิดสูตร เอา เถ้าแก้มือใหม่มื้อหน้านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่ง เอาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดจังได้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ